มีห้องสมุดนะสาธารณะ ในเมืองหนึ่งของจีนนะ จะมี คนหนึ่งที่มา ใช้ห้องสมุดเป็นประจำเลย เรียกว่าทุกวันเลยก็ว่าได้ ไม่เว้นเสาร์อาทิตย์นะ เป็นชายชรา แกก็มาอ่านหนังสือ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของวิชาความรู้นะ มีเรื่องสั้นมีนิยายบ้าง ก็ไม่มาก เรียกว่า อยู่ในห้องสมุดนี่ วันหนึ่งก็หลายชั่วโมง ตอนหลังเนี่ยคนก็มารู้ว่าแกเนี่ย มีอาชีพเก็บขยะ โอ้น่าทึ่งนะ คนแก่ที่มีอาชีพเก็บขยะ แต่ว่าสนใจนะวิชาความรู้ ก็เรียกว่า ใส่ใจมากนะกับการ อ่านหนังสือในห้องสมุด พอใครๆรู้ว่าเนี่ย ผู้เฒ่าคนนี้เนี่ยเป็น คนเก็บขยะนี่ก็นับถือเลยนะว่าโอ้ แม้ว่า ยากจนนะ ไร้ทรัพย์แต่ว่า มีความรักวิชาความรู้ แทนที่จะเอาเงิน ที่มีน้อยนิดเนี่ยไป กินเหล้า นะ อย่างที่เห็นนะกัน โดยทั่วไป แกก็ มาอ่านหนังสือ ตอนหลังก็รู้ต่อไปว่าแกไม่มีครอบครัวนะ อยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ ห้องพักนะก็เป็นห้องเล็กๆห้องเช่า แกก็ทำงี้มาหลายปีนะ แล้ววันหนึ่ง แกก็หายไป ไม่มาที่ห้องสมุดอีกเลย ตอนหลังก็เลยเลยรู้ว่าเนี่ยแกเสียชีวิตแล้ว ก็มีคนนะไป เจอห้องพักของแก ห้องเช่านะ แล้วพอเข้าไปข้างในก็ อย่างที่คาดเอาไว้นะคือไม่ค่อยมีสมบัติอะไร หนังสือก็มีบ้างนะไม่มาก แต่ที่ ประหลาดใจก็คือ มีจดหมายเนี่ย ถึงแกนี่ เป็นร้อยๆฉบับเลย คนที่ส่งจดหมายมาก็เป็นนักเรียนนักศึกษา ส่งมาทำไมนะส่งมา เพื่อขอบคุณ ที่แกบริจาคเงินเป็นทุนการศึกษา จากจดหมายนี้ก็เลยรู้ว่าเนี่ยโอ้แกเป็นคนที่มีน้ำใจมากนะ บริจาคเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กยากจน มา เรียกว่าเป็นสิบปีได้แล้ว เงินที่บริจาคนี่ก็ หลายแสนทีเดียวนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เกือบล้าน เด็กๆหรือเยาวชนเนี่ยก็เขียนจดหมายมาเพื่อขอบคุณแกบ้างละหรือไม่ก็มารายงานว่า ผลการเรียนเป็นอย่างไร และที่มันน่าทึ่งกว่านั้นคือว่า แกไม่ได้ใช้ชื่อจริงนะ แกไม่ได้ใช้ชื่อจริงแก ใช้ชื่อปลอม อันนี้ก็ดูได้จากจาก หน้าซองจดหมายเนี่ย มันไม่ใช่ชื่อแก แต่ก็เป็นอันแน่นอนว่าเนี่ยเด็ก เขียนมาถึงแก พอเรื่องนี้เนี่ยรู้ไปถึงคนทั่วไปเขาก็ เกิดความศรัทธานับถือ ชายชราคนนี้มากนะ ทีแรกก็ยกย่องอยู่แล้วนะนับถืออยู่แล้วนะยากจนแต่ว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียน ไม่คิดว่าแก่เกินเรียน และที่จริงอ่านหนังสือก็อาจจะเป็นความบันเทิงความสุขอย่างหนึ่งของแกก็ได้ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือว่า แม้แกยากจนนะแต่ก็ แกก็รู้จักเก็บหอมรอมริบ และนึกถึงคนอื่น เงินที่มีน้อยนิดนี่ก็ เอามาใช้กินใช้เสพนี่น้อยมากแต่เอามาใช้เพื่อช่วยเหลือ คนที่ยากจนเด็กที่ยากจน แกคงเคย เป็นเด็กยากจนที่ ขาดโอกาสในการศึกษามาก่อน และคงจะเห็นคุณค่าของการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่าจะ มีเงินน้อยนะแต่ก็พอนึกถึงเด็กที่ยากไร้เหล่านี้แล้ว ก็อยากจะช่วยเหลือให้เขามีอนาคตที่สดใส และสิ่งที่แปลกจากคนอื่นคือว่า แกไม่ใช้ชื่อจริงนะ แสดงว่าเนี่ยแกต้องการทำความดีแบบเงียบๆเป็นความดีที่ไม่ต้องการจะ ให้ใครมารับรู้ อันนี้หายากนะ คนทำดีจำนวนมากเนี่ย ทำแล้ว ก็น่าอนุโมทนานะแต่ก็อยากจะให้คนอื่นรู้ เพราะธรรมชาติคนเราเนี่ยมันก็ต้องการ นะ การชื่นชมสรรเสริญ เพราะนั้นเวลาทำดีแล้วก็อยากจะประกาศให้ใครต่อใครรู้ บางที ก็กลายเป็นการอวดไป อวดอย่างเดียวไม่พอบางทีก็โอ้อวดด้วย ไม่ว่าคนเราทำความดีนี่มันอยากจะบอกนะให้ใครๆรู้นะ เพราะว่า ธรรมชาติของอัตตาเนี่ยมันก็ต้องการ ให้ใครชมว่าให้ใครๆต่อใครชมว่า เธอดีเธอเก่ง เธอสวย นะเธอมีน้ำใจ ไม่เวลาทำดีเช่นบริจาคเงินเนี่ยก็ อดไม่ได้ที่จะประกาศให้ใครๆต่อใครรู้ เช่น เขียนชื่อ ลงใน กระดาษหรือในกระดาน ที่สาธารณะนะ นะจะคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะเวลาบริจาคเงินเนี่ยให้วัดเนี่ย ก็อยากจะเห็นชื่อของตัวเองเนี่ย ประกาศเผยแพร่ ที่กระดานบ้างละหรือว่าบางทีก็ที่ภาชนะเก้าอี้โต๊ะนะ แล้วเดี๋ยวนี้นี่มันมีตัวช่วยยิ่งกว่านั้นนะ คือ โซเชียลมีเดีย เวลา ทำดีที่ไหนบริจาคเงินให้ใครก็ อยากจะให้มีรูปถ่าย นะแล้วจะได้เอาขึ้นเฟซเนี่ย ค่านิยมแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็ มีมากขึ้นนะที่นี่ก็เจอเยอะเลยเวลามันจะบริจาคเงิน แต่ก่อนรับบริจาครับซองก็อนุโมทนาแต่เดี๋ยวนี้ ต้องขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูป คนบริจาคแล้วก็อาตมาก็เป็นผู้รับเงิน ถ่ายรูปไปทำไมก็เพื่อเอาไปขึ้น Facebook ไอ้การบริจาคเงินก็ดีนะ แต่บางทีเราก็ต้องถามใจเราว่าเนี่ย ถ้าเราจะทำความดีโดยที่ไม่บอกใครเนี่ย มันจะดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นการลดนะ อัตตาวิธีหนึ่ง อย่างที่บอกนะธรรมชาติอัตตาเนี่ยนะหรือ ภาษา ธรรมะเรียกมานะเนี่ย มันต้องการให้ใครต่อใครรู้ว่าฉันเป็นคนดีอย่างไรดีแค่ไหน นะ และเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้ส่งเสริมหรือพนออัตตา มากขึ้นเรื่อยๆการทำความดีเช่นการบริจาคทานหรือการปฏิบัติธรรมนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนานะ แต่ถ้าเราลองคิดว่าเราจะทำดีโดยที่ไม่ประกาศใครเลยให้ใครรู้ มาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมมาเจริญสติกรรมฐานมาถือศีล ก็ทำแบบเงียบๆนะ ไม่ต้องให้ใครมาถ่ายรูป เพื่อเผยแพร่ทาง Facebook คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปรารถนาการสารกรรมสรรเสริญและต้องการโอ้อวดเนี่ยนะ ตัวนี้มันเป็นตัวก่อทุกข์นะ เพราะว่า ประกาศไปแล้ว อวดไปแล้ว ไม่มีคนชื่นชมสรรเสริญ หรือโพสต์ไปแล้วไม่มีคนกดไลค์เนี่ยเราก็จะทุกข์เลย ทั้งที่ทำความดีก็ควรจะปลาบปลื้มปิตินะไม่ใช่มาทุกข์เพราะว่าคนไปกดไลค์หรือเพราะ ไม่มีคนเห็น บางทีมาถวายเงินมาเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า ลืมถ่ายรูปนะ โอ้ยเสียใจมากเลย โมโห โมโหคนที่มอบหมายถ่ายรูปแล้วไม่มาถ่าย แล้วนี้ฉันจะเอารูปไปขึ้น Facebook ได้ไง แทนที่จิตจะผ่องใสเบิกบานนะกลายเป็น หม่นหมองนะ ทุกข์เพราะคำชมนะมันก็ต้อง สุขเพราะคำชมก็กลายเป็นทุกข์เพราะว่า ไม่ได้รับคำชม นะ มันเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน อยากให้คนชมอยากโอ้อวดแต่ว่า ไม่มีคนชมไม่มีโอกาสจะโอ้อวดมันก็เกิดความทุกข์ ไอ้ความดีที่ทำก็เลยเป็นปัจจัยให้เกิดความหม่นหมองนะ งั้นเวลาทำดีเนี่ยนะ ลองคิดไปว่าเนี่ยเออเราจะทำดียิ่งกว่านั้นไม่ใช่แค่บริจาคเงินไม่ใช่แค่ มาเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า แต่เราจะทำดีด้วยการไม่ประกาศ ไม่อวด ซึ่งเราจะรู้สึกว่ามันยากนะเพราะมันจะมีความอัดอั้นตันใจอยากจะระเบิดออกมา คนเวลาเราอยากจะอวดแล้วมันไม่ได้อวดนี่ มันมีความรู้สึกอัดอั้นทีเดียว แล้วมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องความทำความดีอย่างเดียวนะ เรียนหนังสือเก่งนะ ได้สี่ตลอดได้เกียรตินิยมเนี่ยก็อยากจะประกาศให้โลกรู้ นะหรือว่า ฉันสวยฉันหล่อก็อยากจะ ให้ใครๆได้เห็น เดี๋ยวนี้นี่ เวลาจะโพสต์รูปหรือโพสต์เซลฟี่นี่ต้อง ตกแต่งภาพนะอย่าง ละเอียดละออพิถีพิถันบางทีเป็นชั่วโมงนะ ทั้งที่มีแอปคอยช่วยอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ยอมปล่อยรูปไปง่ายๆต้องผ่านการตกแต่งให้มันสวย นะเพื่อให้คนอื่นเขาชมว่าโอ้เธอสวยเธอแช่มชื่นแจ่มใส เธอหนุ่มหรือสาวเกินวัยเนี่ย อันนี้มันก็เป็นการพนอหรือว่า ปนเปื้ออัตตาอีกแบบหนึ่งนะและอัตตานี่ถ้ามันใหญ่ มันก็จะก่อทุกข์ได้ง่าย มันจะเรียกร้องอะไรจากเราเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้จักนะ กำราบมันบ้างนะด้วยการอย่างน้อยๆก็ด้วยการที่ไม่ไปโอ้อวด ไม่ประกาศให้โลกรู้เนี่ยอย่างคนจีนเนี่ย แกก็ไม่ได้มีธรรมะเลยนะแต่ว่า คุณธรรมที่แกมีนี่ก็เรียกว่าทำได้ยากนะคือนอกจากประหยัดแล้วก็นึกถึงผู้อื่นแล้ว ก็ยังพร้อมจะทำดีโดยที่ไม่อยากประกาศให้ใครรู้ ไม่ยึดติด ปรารถนาคำยกย่องสรรเสริญ ต้องการเป็นบุคคล ธรรมดาธรรมดานิรนาม อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่ทำได้ยากนะ เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาได้ตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยาตาโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ